สวัสดีนักศึกษาเอกภาษาอังกฤษทุกคนนะครับ ก่อนอื่นครูในนามของ อาจารย์คณะศิลปศาสตร์ ขอยินดีกับพวกเราทุกๆคนนะครับ ในอีกไม่กี่วันนี้จะสำเร็จการศึกษาไปเป็นบัณฑิตของคณะศิลปศาสตร์เรานะครับ ก็ครูขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีความขยัน ความอดทน และความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ สิ่งเหล่านี้จะเป็น สิ่งที่สำคัญสำหรับพวกเราเนี่ยในการออกไปดำเนินชีวิตออกไปประกอบอาชีพ แล้วก็ออกไปศึกษาต่อนะครับ ก็ครูขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยได้อำนวยพรให้พวกเราทุกๆคนเนี่ย ได้ประสบผลสำเร็จในทุกๆสิ่งที่พวกเราตั้งใจไว้นะครับ ใครคาดหวังที่จะได้ทำงานก็ขอให้ได้ ไปทำงานในสิ่งที่เราอยากจะทำใครอยากจะศึกษาต่อนั้นก็ขอให้สำเร็จตามความปรารถนา ครูขอสั้นๆแค่นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกๆคนนะครับ คิดถึงศิลปศาสตร์ก็กลับมาแวะเวียนเยี่ยมเยียนครูบาอาจารย์นะครับ และน้องๆเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีว่าที่บัณฑิตทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาขออวยพรนักเรียนเนาะล่วงหน้านะคะก็ มั่นใจเนาะว่านักเรียนทุกคนที่สำเร็จการศึกษาจากภาควิชาภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะก็จะได้รับความรู้อย่างเต็มที่อยู่แล้วเนาะเรื่องเนื้อหาความรู้เนี่ยมั่นใจนะคะทีนี้อยากจะฝากนักเรียนเอาไว้นิดนึงนะคะเรื่องของการวางแผนในอนาคตนะคะไม่ว่านักเรียนจะเรียนต่อหรือว่าจะหางานทำนะคะก็อยากให้นักเรียนเริ่มตั้งเป้าเอาไว้เนาะนะคะคือมีแผนในใจว่าเราอยากจะทำอะไรนะคะเราตั้งเป้าไว้แล้วเนี่ยอยากจะให้นักเรียนได้สร้างโอกาสให้กับตัวเองด้วยนะคะไม่ว่าจะ เป็นการพูดก็ดีหรือว่าเป็นในการกระทำก็ดีนะคะเพราะฉะนั้นเราตั้งเป้าไว้แล้วว่าเราอยากจะเรียนเนาะเราก็ต้องหาข้อมูลนะคะแล้วก็ เริ่มลงมือทำนะคะแล้วก็ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะกับไม่ว่าจะเป็นแผนว่าจะเรียนต่อหรือว่าจะทำงานต่อไปในอนาคตนะคะ
Look at the world out there. It's been raining, storming, the winds, and we're protected in the comfort of this room. It's air conditioned. There's this glass window protecting us from the elements. Life as a student is like being in this room. You're well protected. But the real life that you're gonna be facing very soon is like the world out there and all the elements that will become the obstacles to your success. No matter how you perform as a student, whether your G P A is very high or your G P A doesn't really reflect your true ability, I like to wish you the courage and the strength that will help pull you through in times of difficulty. I believe in all of you, and each one of you is a unique individual. So no matter what challenge you take on, I wish you the very, very best.
สวัสดีว่าที่บัณฑิตทุกคนนะครับ ก็อยากจะฝากอะไรสั้นๆให้พวกเราสัก สาม ไอ กันละกัน เพราะว่าพวกเราก็เป็นยุค I เอ่อกันแล้วนะครับ พวก iPhone i อะไรต่างๆ ก็ I แรกก็คือ integrity นะครับ ขอให้เราทำงานอย่างมีศักดิ์ศรีนะครับ มีจุดยืนของตัวเอง มี innovation คือมีความคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆ อย่าไปเรียนหรือทำงานในสิ่งที่คนเขาเรียนกันแล้วมากเกินไป และ I สุดท้ายเอ่อ <coughs> ก็คือ interpersonal relation ก็ขอให้ทำตัวเป็นคนที่น่ารักนอบน้อม แล้วก็ทำงานกับคนอื่นได้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็ขอฝากสามคำก็คือ สาม ไอ นะ
สวัสดีค่ะ ปีสี่ทุกคน อาจารย์จอยนะคะ คือครูเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีโอกาสสอนพวกเราทุกคน แต่ว่าตามที่ครูมีโอกาสได้สอนพวกเราบางคน ครูก็จะบอกว่าพวกเราเป็นเด็กน่ารัก ตั้งใจเรียน แล้วก็ปีสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็จบกันสักทีเนาะ แต่ว่าเอ่อถึงจะจบกันไปแล้วยังไงก็นำความรู้ที่เราเรียนกันที่บุกป่าฝ่าดงมาด้วยกันเนี่ยไปใช้ในการทำงานไปใช้ในชีวิตนะคะเอ่อพวกเราเนี่ยเป็นเด็กที่มีความอดทนมีความพยายามครูอยากให้เราเนี่ยรักษาความดีของเราไว้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยให้เรามีเขาเรียกว่าอะไรล่ะมีจุดยืนของตัวเองอะนะคะแล้วก็มีความตั้งใจในการทำอะไรก็ตามเพื่อให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จตามที่เราคาดหวังเอาไว้ครูอยากให้ลูกศิษย์ของครูทุกคนมีชีวิตที่มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ
สวัสดีครับเด็กๆ จันโอ๊กเองนะครับ ก็ในโอกาสที่พวกเราจะสำเร็จการศึกษานะครับนักศึกษาเอกภาษาอังกฤษนะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะครับ แม้ว่าทุกคนจะมองว่าอาจจะเป็นเพียงแค่ก้าวเล็กๆแห่งความสำเร็จ แต่ว่าก็เป็นก้าวที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าเราจะไปทำอะไรต่อ ไม่ว่าจะไปเรียนต่อ หรือไม่ว่าจะไปทำงานอะไรก็ตาม ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับครูจะมีอะไรบางอย่างมอบให้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เป็นสิ่งที่คิดขึ้นเองเมื่อกี้นะครับ ก็คือเป็นสมการความสำเร็จนะครับ ก็คือว่าทุกครั้งที่หนูจะทำอะไรนะครับ ขอให้มีความตั้งใจนะครับ แล้วก็ความพยายาม และหนูจะพบกับความสำเร็จเสมอนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
Hi, how's it going, ladies and gents? Well, you are graduating, right? We both, we feel happy and sad at the same time because it has been the best four years of your life and your life
Starts
now.
now.
<laughs> Right, so we wish Uh, let me rephrase that. We know, we know that each of you will be a success in every aspect of your life. Be confident and go out and go chase your dreams and make them make them come true.
Yeah.
Yeah.
Look at us. I mean, <laughs> we're former English major students and look at how successful we are.
Mm-hmm. Look at how young we are.
Yes. <laughs> And how fun and loving we are. That's what you are going to be.
All right. Mm-hmm.
Hopefully.
Hopefully. And it, it's gonna be true.
All right.
It's gonna be, it's going to um, be become reality. Okay. And
Lastly,
lastly, let's speak Thai, I guess.
Yes.
ก็สุดท้ายนะครับจากอาจารย์อาจารย์พิชิตเนาะเรียกอาจารย์พิชิตเนาะ
อาจารย์พี่ปุ๋ยด้วยก็ได้ค่ะ
อาจารย์พี่ปุ๋ยด้วยก็ได้ครับเรียกเรียกพี่เลยกันเนาะ
ใช่
อาจารย์พิชิตอาจารย์พิชิตก็ขอให้อ่าน้องๆนะครับนักศึกษาทุกคนนะครับ ก็โชคดีแล้วก็มีความสุขนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิตครับหลังจากนี้ครับผม
ใช่ทุกคนโชคดีนะเอ่ออดทนนิดนึงเนาะถ้าเกิดว่างานที่เราไปเจอแล้วมันอาจจะทำร้ายจิตใจในตอนแรกนะคะ แต่ว่าทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น แล้วก็ยิ้มเข้าไว้ค่ะ ทุกอย่างมันจะผ่อนคลายลงแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีจริง ๆ มีเงินเยอะๆ เอากลับมาเลี้ยงข้าว
ครับใช่ครับโทรมาได้ครับ
ใช่
Facebook มาได้ว่าจะเลี้ยงข้าวก็จะพร้อมทันที
อืม
ประกาศจากคณะกรรมการรักษาความสบายใจของอาจารย์ภาควิชาภาษาอังกฤษ ถึงนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ ทุกท่าน รีบจบออกไปเถอะครับ อย่าอยู่เป็นภาระ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
สมหวังนะครับทุกๆคนครับเฮงๆรวยๆนะ
Make it big.
ขอให้ได้ค่ะ ขอให้โดนค่ะ ทุกอย่างที่เรียนตั้งใจค่ะ
สามไอนะโชคดีครับ
ยิ้ม
ยิ้มเข้าไว้
ครับผม บ๊ายบาย
ไปสักทีนะครับเดี๋ยวโชคดีครับ
รักนะจุ๊บ
If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light to guide you.
Find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like one, two, three, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you. Like four, three, two, you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, ooh, yeah. If you're tossing and you're turning and you just can't fall asleep, I'll sing a song beside you. And if you ever forget how much you really mean to me, every day I will remind you. Find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like one, two, three, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you. Like four, three, two, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, yeah. You'll always have my shoulder when you cry. I'll never let go, never say goodbye. You know you Can count on me like one, two, three, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like four, three, two, you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, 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 you can count on me, 'cause I can count on you.